กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับโปรเจกต์ซูเปอร์ลีกรวม สิบสอง ทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปที่จะกลายมาเป็นคู่แข่งของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทีมดังเหล่านั้น สิบสอง ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าจะโม่แข่งในศึกซูเปอร์ลีกประกอบไปด้วย หก ทีมจากอังกฤษได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี และท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ทีมจากอิตาลีได้แก่ ยูเวนตุส เอซีมิลาน และอินเตอร์มิลาน และ สาม ทีมจากสเปนได้แก่ เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และแอตเลติโกมาดริด นอกจากนี้ยังมีอีก สาม ทีมที่พร้อมร่วมด้วยแต่ยังไม่มีการคอนเฟิร์มรูปแบบการแข่งขันในแต่ละฤดูกาลจะมี ยี่สิบ ทีมร่วมฟาดแข่ง ประกอบไปด้วย สิบห้า ทีมในฐานะแกนนำของลีก ส่วนอีก ห้า ทีมจะมาจากการคัดเลือกในแต่ละลีกของยุโรป แบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สิบ ทีม เตะกันแบบเหย้าเยือน สาม ทีมแรกของแต่ละกลุ่มจะได้เข้ารอบต่อไป ส่วนอันดับ สี่ และอันดับ ห้า ต้องมาเตะเพลย์ออฟกันแบบเหย้าเยือน ในขณะที่รอบน็อกเอาท์แข่งขันกันแบบเหย้าเยือน และรอบชิงชนะเลิศจะฟาดแข่งกันแบบนัดเดียวรู้ผลที่สนามกลาง โดยจะทำการแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม คล้ายคลึงกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สาเหตุที่ลีกนี้ก่อตั้งขึ้นมาหนีไม่พ้นเรื่องเงินล้วนๆ เพราะที่ผ่านมาเหล่าผู้ก่อตั้งลีกนั้นมองว่ายูฟ่าให้เงินกับพวกเขาไม่สมเหตุสมผลในการแข่งขันฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเขามองว่าทีมควรจะได้รับส่วนแบ่งมากกว่าที่ได้รับอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งเมื่อเทียบแล้วทีมน้องใหม่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับเงินสนับสนุนมากกว่าทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเสียอีกเหล่าผู้ก่อตั้งซูเปอร์ลีกอ้างว่าเงินที่แต่ละทีมจะได้รับจะมากกว่าที่ทุกทีมได้รับจากการแข่งขันรายการระดับทวีปยุโรปในตอนนี้ โดยการแบ่งจ่ายจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามรายได้ของลีก คาดกันว่าซูเปอร์ลีกจะทำรายได้โดยรวมสูงราว สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวมีฟลอเรนติโน่ เปเรซ ประธานสโมสรเรอัลมาดริดนั่งแท่นเป็นประธานคนแรกของลีก โดยมีอันเดรีย อันเยลี่ ประธานสโมสรยูเวนตุส โจเอล เกลเซอร์ ประธานร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ บิ๊กบอสของลิเวอร์พูล และสแตน โครเอนเก้ ผู้บริหารของอาร์เซนอลนั่งแท่นเป็นบอร์ดบริหารของลีกอีกด้วยหลังจากโปรเจกต์นี้ผุดขึ้นมาเหล่ากูรูผู้คร่ำหวอดในวงการลูกหนังหลายต่อหลายคนออกโรงวิจารณ์อย่างยับเยิน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แกรี่ เนวิล อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษ เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูล และดาวเตะระดับตำนานอีกหลายคนข้อดีของศึกซูเปอร์ลีกแต่ละทีมจะได้เงินมากขึ้นมากกว่าตอนที่พวกเขาฟาดแข้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลายเท่าตัว และจะยังได้รับการันตีเงินเพื่อนำมาเยียวยาจากผลกระทบของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เล่นงานสโมสรยักษ์ใหญ่เหล่านี้ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ขณะที่ข้อเสียแน่นอนว่าแมตช์เดย์จะชนกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและศึกยูฟ่ายูโรปาลีกไม่ได้รับการรับรองจาก FIFA และยูฟ่าโปรแกรมแต่ละทีมจะแน่นขึ้นอีกหลายเท่าตัวรวมไปถึงนักฟุตบอลจะกรอบและได้รับบาดเจ็บง่ายขึ้น นอกจากนี้อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลแห่งยุโรปหรือยูฟ่าคนปัจจุบันออกมาประกาศว่าหากสโมสรใดเข้าร่วมการแข่งขันศึกซูเปอร์ลีกนักเตะของพวกเขาจะถูกแบนไม่ให้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงฟุตบอลโลกอีกด้วย หลังจากนี้คงต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดว่าซูเปอร์ลีกจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือไม่และจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลมากน้อยแค่ไหนหรือถ้าลีกนี้เกิดขึ้นจริงจะส่งผลกระทบอะไรต่อวงการลูกหนังยุคปัจจุบันเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันจริงๆ